ไม่มีทุนแต่อยากทำออนไลน์จะเริ่มอย่างไรดี ข้อที่หนึ่ง ต้องเอาทุนที่คุณมี ออกมาใช้นั่นก็คือต้องเอาตัวเองออกมาสู่หน้ากล้องบ่อยๆ ออกมาบ่อยๆทุกๆวัน ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้คนรู้จัก ทุนที่คุณมีก็คือทุนที่หนึ่ง ความรู้ ทุนที่สองก็คือประสบการณ์ แล้วก็ทุนที่สามก็คือวินัย และสองคุณต้องทำตัวให้เหมือน ซี อี โอ หรือเจ้าของแบรนด์ เมื่อคุณขายได้แล้ว คุณต้องมีวินัย ก็ต้องเอาเงินนั้นไปเอาไปต่อทุน เอากำไรไปทำต่อทุนไปเรื่อยๆ ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็ข้อที่สาม ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอลงมือทำ ไม่มีสูตรลับ สูตรลับก็คือลงมือทำอย่างเดียว แล้วก็ข้อที่สี่ จะต้องมีความทะเยอทะยานสูง ตั้งเป้าหมายให้ไฟลุก ตั้งเป้าหมายให้มันสูงเข้าไว้ คิดให้ใหญ่ คิดให้มันใหญ่เข้าไว้ เป้าหมายเยอะๆ เป้าหมายตั้งให้มันใหญ่เลย แล้วก็คุณก็ต้องรู้ว่าคุณทำเพื่อใคร แล้วคุณก็ต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายนั้น ว่าคุณจะต้องมีกำไร มียอดขาย มีกำไรจากการขายออนไลน์เดือนละเท่าไหร่ คุณตั้งเป้าหมายไว้เลย แล้วคุณก็โฟกัสกับมัน แล้วคุณก็ต้องเชื่อแน่ๆว่ามันได้ คุณจะมีความรู้สึกดีในสิ่งที่คุณทำ คุณจะรักในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ออกมาไลฟ์ทุกวัน ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทุกๆวัน เอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องทุกวัน อัดคลิปวิดีโออย่างน้อยให้ได้วันละสองคลิป อัดคลิปลง TikTok อัดคลิป แล้วก็เอาไปโพสต์ใน Facebook ในเพจส่วนตัวของคุณนะคะ ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็มีวินัยในการทำทุกๆวัน แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จยอดขายก็จะเข้ามาแบบปังปังปังปุริเย่เลยนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หัวใจแล้วก็กดติดตาม แล้วก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากอาจารย์เย็นจิต ประดามณี สี่แปดสอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวย มีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ